สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ
เสื้อมาให้
อ่ะ
ถือเลย
ก่อนลำดับแรกนะครับอ่า สวัสดีคุณพี่ก่อนนะครับ พี่ธนยศยังไม่มอบกุญแจเลย ลูกค้าถือก่อนนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาส่งรถมอบเอ่อมอบรถนะครับที่เอ่อหนองคายนะครับ ที่ได้จัดไฟแนนซ์กับธนาคารเกียรตินาคินนะครับ
นี่
ได้มอบ
อ่าเดี๋ยวขยับมาหน่อยหน้ารถหน่อยครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปภาพนิ่งก่อน
อ่า ได้มอบ ได้มอบนะครับ ของฝากเยอะนะครับ แล้วไปครับแดด
อ่าโอเคครับเรียบร้อย
โอเค ตอนนี้นะครับก็ มอบกุญแจนะพี่เออเดี๋ยวกุญแจเดี๋ยวผมฝากไว้ก่อนอ่าตอนนี้พอดี นะครับ ก็ขอมอบ ปลาร้านะครับ ฝากนะครับก็ปลาร้า
ปลาร้าด้วยนะครับปลาร้าแม่ธิดา
แล้วก็เสื้อนะครับ อันนี้ลูกค้าเงินดาวนะครับ เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนนะครับอืมอ่า ถ่ายรูปให้หน่อย
โอเคครับ อ่า
อืมยังไงขอขอบคุณนะครับ
นะครับ
อ่าไปว่างไปก่อนก็ได้พี่
ไปไปเข้าร่มก่อนก็ได้เข้าร่มเข้าวันนี้ก็ได้ อ่ะ คราวนี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะครับ ขออนุญาตนะครับ ถ่ายครับคลิปวิดีโอลงใน YouTube นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับคุณยายครับ
อ่ะเข้ามาเข้ามาร่มเข้ามาร่มก่อน
อ้าววันนี้คุณยาย
เข้ามาร่มก่อน สวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับ
อ้าว เออวันนี้นะครับ
อ่ะ
ตอนนี้นะครับ คุณยายก็มารอรับนะครับ รถคันสวยคันงามนะครับ
กล้วย
อ่า
อ่าอ่าพี่เทยศรับของฝากหน่อย
ไหน
ว่าไอ้บาปของฝาก
โอ้ขอฝากกับขอบพระคุณมากมากครับผม
ครับ
กล้วยกล้วย
โอ้ขอบคุณกล้วยอ่า
ขอขอกล้วยขอกล้วยกล้วยครับ
ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวผมเอาของฝากไปเก็บก่อนนะครับผมมันสินะ
อ่า ครับอ่า
ขอบคุณกล้วยกล้วย
นะครับ ขอบคุณคนพี่นะครับ ขอบคุณพี่ชายแล้วก็พี่สาวมากๆนะครับ เป็นไงบ้างพี่ติดตามใน YouTube เป็นไงเรา
โอ้ผมติดตามเพจพี่ตลอดครับ <laughs> ก็ดีครับมั่นใจครับ
วันนี้นะครับ ผมมาส่งของพี่ที่หนองคาย แล้วก็ผมก็จะกับพี่ธนยศก็จะไปที่นครพนมอำเภอโพนสวรรค์นะครับ ก็จะไปส่งสองคันวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะวันอ่าถ้ามีอะไรนะครับ มีปัญหาอะไรก็โทรปรึกษากับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ได้ แล้วก็รถคือ คันนี้เป็น isuzu d-max ก็ถามพี่ธนยศว่ารับประกันเครื่องยนต์สามเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับว่าให้เหมือนกันนะครับ เอาเข้ามาอยู่หน้ากล้องกับลูกค้าหน่อยสมัครในลูกค้าหน่อยพี่ธนยศเรา
อ๋อตอนนี้นะครับลูกค้าก็ได้รถคันสวยนะครับ
ขยับมาเนี่ย
แล้วก็ได้ยางใหม่สีเสียนเลยพี่ ผมเปลี่ยนใหม่สีเสียนเลยถึงบอกว่ารีวิวเรายางมันมองงาม จัดให้ไหมอันนี้ยางนี่ไม่ได้เสียตังค์เพิ่มนะครับ ผมให้ฟรีเพราะว่ายางมันด้อยนะครับ พอเปลี่ยนมาแล้วก็เปลี่ยนสีเส้นไปเลย ถ้าใครอยากได้รถสวยๆนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ อ่าอะไรไม่สวยก็ธรรมดารถมือสองเนาะมันกับงามเบิดเป็นไปไม่ได้อ่ามันมันมันเป็นรถมือสอง
ไม่คือเก่านี่ล่ะ
ครับเอาไม่ซ้ำไม่เท่านั่นแหละว่าเป็นยัง พี่เห็นรถเป็นยังไง
อ่าสวยดีครับ
พอใจการันตีนะอันนี้ไม่มีเมคนะครับ
ครับครับผม
ไม่
อ่าถามตรงๆเลย
สีเดิมนะครับคันนี้
ครับ
อ่า
เดิมทุกชิ้น
เดิมทุกที่
การัน
พอใจอยู่นะรถนะ
ครับผม
อ่าตรงปก
ครับ
เอารายงานซุปแก่ซุปมุมเนาะให้เบิ้งเลย
ไปเบิ่งเองยังบ่เบิ่งละเอียดเท่านี้นะครับครับ
ข้อนี้ครับผมเนี่ยขอบคุณมากครับผมพี่ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับขอสวัสดีคุณคุณปู่คุณย่านะครับพี่ด้วยนะครัับ
ขอบคุณมากมาก คร บ เอา
อ่า
เอาลูกมามาส่งอ่า
<laughs> สำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ เสร็จแล้วนะครับคันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอโพนสวรรค์อ่าอ่าอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย เป็น isuzu d-max มือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้ก็จบให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากได้รถมือสองนะครับ กดติดตามทาง YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ได้นะครับ คันนี้เป็นจัดไฟแนนซ์ธนาคารเกียรตินาคินนะครับ ขอบคุณธนาคารเกียรตินาคินนะครับ บริการสินเชื่อ ง่ายๆนะครับ บัตรประชาชนใบเดียวก็ซื้อได้นะครับสำหรับธนาคารเกียรตินาคิน สำหรับลูกค้ามีเครดิตนะครับ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ ดาวสามหมื่นห้าไม่ต้องมีคนค้ำดาวห้าหมื่นก็ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ ค่างวดขึ้นอยู่กับธนาคารนะครับเป็นยอดจัดต่างๆนะครับ
ผมมีรถสไลด์หนึ่ง ที่ผมเอารถมาส่งที่
สำหรับวันนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์กล่าวคำว่าสวัสดีแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับ
มันจะ ทำให้เป็นยังห่างกันนะที่รถ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ดีก็มาจอดอยู่นี่มัน
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้
ร้องให้ได้สองร้อยกว่าโลอยู่มาหอดมาเห็นนี่
สวัสดีครับ